Books หนังสือน่าอ่าน Book หนังสือ Story book หนังสือนิทาน Novel book หนังสือนิยาย Comic book หนังสือการ์ตูน Book cover หน้าปกหนังสือ Inside cover ปกใน Story เนื้อเรื่อง Back cover ปกหลัง Author ผู้แต่ง ผู้เขียน Motto คติพจน์ The book look like a square shape. หนังสือมีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม There are many types of books, such as storybook, comic book, etc. หนังสือมีหลายประเภท เช่น หนังสือนิทาน หนังสือการ์ตูน เป็นต้น Books are things that convey knowledge for us to study. หนังสือคือสิ่งที่ถ่ายทอดความรู้ให้เราได้ศึกษา Books help create a habit that we love to read. หนังสือช่วยสร้างนิสัยให้เรารักการอ่าน Reading books allows us to use our free time to be useful. การอ่านหนังสือทำให้เราได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ When we stop reading, we should keep it in place. เมื่อเราเลิกอ่านหนังสือ เราควรเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย See you next time. Bye bye.